สวัสดีจ้ะแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี FC ที่น่ารักของจ๊ะเอ๋ CHANNEL ทุกท่านนะครับ คลิปนี้จ๊ะเอ๋ CHANNEL มา รีวิวนะครับ ต้นไม้สั่งมาจาก Lazada นะครับผมนี่คือ พุทธรักษาสีขาวนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูนะครับ เอาละครับ นี่นะครับได้มาแล้ว ที่สั่งนี่คือ 25 บาทนะครับ 25 บาท นี่บอกมาด้วยว่าขาวนะครับ คือสีขาว ได้มา2หัวนะครับ ดูเหมือนจะแถมมาด้วยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกนะครับ ใส่กระถางกันเลยครับท่านผู้ชม ชำไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเวลาน้องติดเราค่อยลงดินนะครับ ได้กระถางแล้วนะครับผมเราก็จะปลูกกระถางละ1ต้นนะครับผมจริงๆแล้วจ๊ะเอ๋มีอยู่นะครับที่บ้านมีเกือบทุกสีเลยแต่ว่า ขึ้นเยอะมากเนาะแล้วก็แม่แกเป็นคนขยันนะครับก็ดายหญ้า นะครับดายหญ้าดายต้นไม้มันขึ้นรกจัดก็ดายทิ้งบ้างอะไรบ้างหลังๆมาเลยไม่ขึ้นเลย <laughs> เลยอยากได้มาเพราะว่าพุทธรักษาสีขาวเนี่ยเขาให้ดอกสวยแล้วก็เก็บไว้บูชาพระได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนเอาดินลงไปครับรองก้นกระถางซะหน่อยนะครับ นี่ ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ น้องมีหน่อแล้วด้วยเนาะเขียวๆตรงนี้นะครับ <laughs> ครับ ปลูกง่ายนะครับผม เดี๋ยวให้น้องติดดีแล้วเราค่อย นำไปลงดินนะครับผมเดี๋ยวฤดูฝนนะครับฝนตกเนี่ยแตกหน่อดีมากเลยละครับ พุทธรักษาชื่อนะครับพุทธนี่ก็คือพระพุทธเนาะ ครับผม เป็นมงคลนะครับผม ปลูกไว้แล้วนะครับผม ก็ทำให้บ้านของเราเนี่ย มีต้นไม้ประดับที่สวยงามแล้วก็มีชื่อที่เป็นมงคลนะครับผม ช่วย พระพุทธคุณเนาะมาปกป้อง นะครับผองภัยนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผม ได้แล้ว1ต้น แล้วก็รดน้ำนะครับปลูกเสร็จแล้วนะครับผม ง่ายๆนะครับผมก็เอาไว้ในร่มนะ แสงแดดที่มีแสงแดด 50% นะครับรำไรอยู่กับ ไม้ดอกไม้ประดับของผม <laughs> นี่ครับอยู่ใต้สแลมนะครับผม ไม้มงคลนะครับผมก็สะสมไว้นะเพราะว่าชอบนะครับผม อะไรที่เป็นมงคลนะครับผม มงคลแรกก็คือความสุขนะครับหลายๆท่านที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ CHANNEL นี่คือชอบปลูกต้นไม้นะครับผม ความสุขนั่นแหละในการปลูกของเรานะครับคือมงคล แรกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมนะครับ พร้อมกับ มาบอก สรรพคุณนะครับทางยานะครับสรรพคุณสมุนไพรของ พุทธรักษานะครับ แล้วก็ต้องเป็นสีขาวด้วยนะครับผมจะได้ให้สรรพคุณทางยาที่ดีมากๆเลยนะครับผม และนี่คือ พุทธรักษาด่างนะครับผม หรือคลีโอพัตรานะครับผมรู้สึกว่าใบมีสีน้ำตาลเยอะมากนะครับผมน้ำตาลเยอะมาก ปกติจะเขียวสลับน้ำตาลนะครับผม นี่นะครับยายพินชาวนาตัวดำแบ่งปันมานะครับผม แต่ตอนนี้ยายพินอยากได้สีขาวเนาะเดี๋ยวเจ๊เอกก็จะแบ่งปันสีขาวให้พี่สาวนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ส่วนน้อยปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตตอนออกดอกสีขาวสวยๆนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ